สวัสดีค่ะ มื้อนี้ไปย่างตลาดนัดค่ะพี่น้อง
แปดสิบเอาตัวนี้ใหญ่นี่
เลยเห็นเพิ่นมาขายอึ่งเนาะค่ะ
เนี่ยเอา
พอดียายอยากกินต้มอึ่งพอดี อึ่งแม่ไข่ มาพี่น้องมาเลือกอึ่งนำกันบัดนี้
ไข่บ่คุณแม่
ฮะ
สิเอาไปต้มสู่ยายกิน
ให้ดี
โลเท่าไรก่อน
สามร้อยจ้า
อ้าแม่มาว่า
โอ้ย
มันได้หลายอยู่ดีโลนึง
สิบบาทเก้าบาท
สามร้อยวัน
เออ แม่ใส่ถุงใหญ่ๆให้อยู่
เรียกเอา ชอบเดียวเลยแหละไข่รถ
ผสมกัน
สามร้อยสามร้อย ยายเลื่อนแล้วอยากกินโตใหญ่ๆไข่ๆนี่เด้
อันนี้ไข่
เอาจักครึ่งโลก็ได้ตัว
เอาใส่ลาเอาถุงใส่
มันจะไม่ได้ต้มได้จักหม้ออยู่บ่
จ้าได้
ได้โลนึงมันก็ได้หลายที่ พูดล่ะ โลนึง
เอาบ่โลละไป
จ้า สามร้อยแม่ ทอนบ่
โลนึงมันได้บ่หน่อยดิทอดผงเนี่ย กันพอทอดมันเป็นนั่นนั่นดิ
ซ่อนให้หนูได้ก็ดีหรอกเที่ยวสิไปบ้าน
เออ
นั่งขายลอตเตอรี่อยู่
จังที่มันมีไข่บ่นี่
ทอดผงอยู่รอกันมัดแทนรัดตายว่า
คือเหลียวบ่เห็น
อันนี้บ่
เออ
อันนี้ก็ไข่อยู่แต่บ่ทันใหญ่ปานใด
เออไข่บะเจ
ไข่บ่แก่แต่ก็แซ่บ
ไข่แซ่บ ไข่แซ่บน่ะ
แม่นบ่ ใส่ล่ะคือปล่อยไปแล้ว
ไข่แก่อะไรเมา
เออ
นี่บ่
เออ นี่ละไข่
จากสองร้อยห้าสิบแรกบ่ได้เนาะคุณแม่
โอ้เอามาแล้วนะบ่ตัวไข่
นั่นแหละเนี่ยนี่
ถุงละยี่สิบจ้ะ
จ้าเออ
อ่อน
เจ้าก็มาขายรถนะเขามาขายกัน
เออ
แม่ก็ต่อเขาแน่เนาะ
เขาเจ้าไปใต้มาเราไปซื้อเขาเจ้า
แต่ว่ามันตอดกันจนปากเปียกเขาเจะว่าไห้ก็ได้หวานอมขมคืน
หายากคือว่า
เออ
เป็น
เอาตะโตไข่ๆโอ้ยจะมันเตียนออกหลายจับตะโตเก่า เอาเครื่องโล่บ่ อืมเครื่องโล่ก็สิพอแล้วล่ะ จ้าเออ
เกินจักหน้อยก็บ่เป็นหยังดอก
เอาเออบ่ได้ว่ากัน อืม
ที่ตามเกินก็ได้
เรื่องการมิตรเนี่ยก็ธรรมดาเราก็ตื้ม
บ่คิดดอก
สั่นก็แถมลูกเต้าไปโลด
ไป
เออก็ต่างตื้มต่างแถมไปล่ะกัน
เกินไปเนี่ยก็ตื้มไป
อืมบ่ล้นก็เหลือก็บ่เอาออกจ้า
ตัดแกงตัดขาบ่ได้
ได้แล้วค่ะ ได้อึ่งแล้วสิเอาไปต้มสู่ยายกินมื้อแลงนี่ล่ะพี่น้อง มาเด้อบาดนี้มากินต้มอึ่งนำกันใส่ใบมะขามอ่อนสดร้อนร้อนจ้ำแจ่วแซ่บแซ่บจักคำซั้นดอกหวา ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ค่ะ สวัสดีค่ะ